มีนปิงความพร้อมวันนี้ครับเป็นไงบ้างเอ่ยลูก
ครับ
จ้ะ
ได้ไหมครับเสียงดัง
ได้ยินได้เลยเอาเลยลูก
ดังสู้เลยค่ะ
อ๋อโอเคเราต้องพูดเสียงดัง
ได้วันนี้ก็เต็มร้อยครับ ก็พร้อม
ครับผม
พร้อมครับ
เต็มที่แน่นอนทุกโชว์ครับ
ครับผม
มันจะมีความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆไหมครับวันนี้ Skin
ก็น่าจะเป็นโชว์ของพวกเรานี่แหละที่อยากสร้างความสนุกสนานให้กับคนที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับผมแล้วก็ทำกิจกรรมกับแฟนคลับด้วยครับ
มันจะมีเกมแบบ อ่ะไปรอดูดีกว่าเพราะมันจะมีเกมแบบ
ไม่อยาก spoil
แบบเป็นเกมแบบโบราณโบราณหน่อยแบบสมัยก่อน
อะไรแบบ
ใช่ใช่ใช่
ก้านกล้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่มันสนุกนะแบบใช่
คืออะไรเป่ากบหรือโดดยาง
อะไรหรือหมากเก็บลูก
feel นั้น
อ่ะ
ประมาณ feel
ตรงนี้เรามี skill แค่ไหน
ก็ได้อยู่
เออ
ย้อนไปแค่ไหน
ซ้อม
เคยเล่น
เอามีนนะคะเป็นไงบ้างเคยเล่นมาก่อน
โอ้ เคยครับเกิดก่อนนี่เคย
ไม่แต่ปิงทันด้วยเหรอ
ทันด้วยเหรอลูก
ทันครับทันครับ
แล้วถ้าให้เล่นกันพอเราไอซ้อมแล้วเราคิดว่าเราจะชนะเขาไหม
ก็ว่ากันอีกที
เราดูมีความกังวลนะ
ค่อยว่ากันเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว
แต่มีนเหมือนอาจจะยอมน้องนะเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมเขาเป็นเกือบหมดหรือหมด
ก็เต็มที่นะครับ แต่ส่วนมากก็ปล่อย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 แล้วแต่เกมแล้วกัน
เราจะเน้นเข้าร่วมหรือเน้นเข้ารอบคะ
ผมเน้นสุดไม่เน้นทรงฮะ
เอ้าอะไร
มาตลอด
แล้วในวันนี้แฟนๆจะได้มีส่วนร่วมบนเวทีไหมคะ
มีครับมี
มีครับ
มีให้ได้ทำกิจกรรม
ครับผม
เตรียมตัวเลยครับ เตรียมตัวให้พร้อม
แล้วนอกจากเตรียมเกมเราแบบเราบ่มผิวมายังไงคะสำหรับวันนี้
อ๋อวันนี้ก็ก่อนแต่งหน้าเราก็
ก็เจลลี่แพด
ใช้ fighter ไปแล้วใช่ครับตัว
ใช่
fighter
ก็แปะไว้10 นาทีอ่ะหรือ15 นาทีอะ
ใช่ก่อนแต่งหน้าครับผมแล้วเมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนบำรุงไหม
เมื่อคืนก็สีเหลืองสีส้มเลยตัว VC กับตัว VC กับตัว
YE
ใช่กับตัว
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ต้องตอบเพิ่มแล้วสัญญา
อ่ะล่าสุดเหมือนไลฟ์สดเนอะมีเล่นกงเล่นเกม moment แบบเสิร์ฟความจิ้นความฟินให้กับแฟนคลับหนักมากเลย
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
เออเมื่อวานยังไงจ๊ะ
ไม่แฟนคลับชงไง
เออ
เขาชง
จงยังไง
ก็ชงแบบ
ไปเรื่อยอะไปเรื่อยอ่ะตอนแรกกะจะไลฟ์แป๊บเดียว
ใช่
ไปมาเกือบชั่วโมง
แต่ปิงดูมีสีหน้าเป็นผู้ชนะ
น้องผู้ชนะ
เราได้ทุกคำเลยนะ
ได้
อ๋อเกมอันนี้ไง
เออ
ที่จุดจุดๆๆอะ
จุดจุดจุด
อ๋อ
เช่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะพูดได้ไหม
เช่นอ่ะ
แต่อันนี้ปิงได้
อ๋อพูดได้ไหมจุดจุดจุด
พี่จี้
เออ
วันนี้เรามาแบบ
ขอจริตได้ไหมขอจริตได้ไหม
ไม่วันนี้เรามาแบบเบาๆเรามาแบบเบา
แต่หลายคนเม้นว่าจริตเราได้
ๆ
จริงๆเราไปศึกษา skill พวกนี้มาจากไหนกับคำพวกเนี้ย
มองหา
เรารู้ยังไงเออบางทียังแบบ
ๆพูดชื่อได้ไหมพี่จี้
คำไม่เท่าไหร่แต่จริตเราแบบว่าวิธีการแบบช้อนค
เออ
อันนี้คือเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
ธรรมชาติสอนมา
อ่า ไม่เบา
ยายแป๋วชนะเลิศอะไรอย่างงี้ได้ไปดูคอมเมนต์ไหมอะไรอย่างงี้ไหม
อะไรนะ
เออเขามีคอมเมนต์ว่าเออชนะเลิศจริตของเราอะไรอย่างงี้เราได้ไปดูไหมลูก
ชนะเลิศยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่
เออ เออ
แฟนๆก็ชอบเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย
การมาไลฟ์กับแฟนเหมือนแบบเป็นการเติมพลังให้เราไหมในความสุขความอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ด้วยอ่ะเหมือนได้คุยกับแฟน
ด้วย
ยังไงบ้างมียังไงบ้าง
อืม
มีความรู้สึกยังไง
ครับ
มีความ
บ้างเวลาแบบได้มาคุยกับแฟน
ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับเวลาแบบเรามาไลฟ์ซึ่งมาไลฟ์คนเดียวกับไลฟ์กับปิงมันไม่เหมือนกันไงไลฟ์กับปิงนี่คือมัน
อืม อ่า
ๆมันเหมือนมีคนคุยด้วยปะเออใช่
จะแบบ เหมือนมีคนคุยด้วยเหมือน เพิ่มเสียงหัวเราะบางทีแบบเราก็ช็อตๆไปน้องก็เสริมอะไรเงี้ย
อ่า อ่
อืม
ใช่ครับเหมือนเราก็เล่นกันด้วย
า อืม
ครับ
จริงๆพอมาอะไรคู่กันมันพูดทันกันมา หรือว่ามีนก็ปล่อยไหลให้ปิงไปเลย
ก็ต่างคนต่างไหลเหมือนกัน
พูดไปเรื่อย
<laughs> พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
พูดไปเรื่อย
อ่ะคิดว่าใครพูดเก่งกว่ากันพวกเรา
นี่เลย
แต่บางทีปิงก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะ
อ่า
นี่ขนาดไม่รู้นะเนี่ย
เออปิงก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
เออ
อ่ะ
skill มันก็เริ่มแบบเยอะขึ้นเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยลูก
ครับ
ครับ
<laughs>
ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมพี่มีนไม่ตอบว่าถูกถามว่าเออเรียกกันว่าอะไรที่รักหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อก็ เรียก
เรียกอะไรอ่ะ
นอน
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 นอนนอนเหรอ
นอน
<laughs> นอน
ดูตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เรียกน้องเรียกน้องครับ
นอน
อ๋อ
อ่ะแล้วทางฝั่งนู้นล่ะคะ มีเรียกอะไรหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
มีเรียกอะไรหรือทางนี้เออฝั่งนี้เรียกน้องน้อน
อ๋อฝั่งผม
นอน
อ๋อเรียกปกติครับ เรียก
ไม่เรียกพี่ด้วย
เออเรียกปกติเรียกมีนปกติ
อ่ะแล้วเวลาเขานอนไปล่ะนอน
นอนไม่
อืมนอนไป
นอนไปก็มีนปกติ ก็ปกติ
ไม่มีศัพท์ที่มันเออเป็นเรียกเป็น อะไรแบบนั้น จริง
ไม่
อ่ะแล้วถ้าโกรธเขาว่าเราจะเรียกเขาว่าอะไร
เออโกรธเออ
ถ้าโกรธเหรอ
เออถ้าแบบว่างอนเขาแล้วแบบเรียก
อ่า
จุดจุดจุดมีนเติมเอาเอง
อันนี้รู้เลยใช่ไหมว่างอนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ ทำไมเขาหน้าเดียวหรือว่ายังไง
ใช่
เขาแสดงอะไรให้รู้สึกว่าเขางอน
ไม่รู้เลย ไม่รู้ไม่เคยงอนอะ
อืม
ไม่รู้ตัว
จริงเหรอเราเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ ปิงอ่ะ
ไม่เคยทะเลาะกันอะ
ใช่ ปกติ
ปกติเนี่ย
แสดงว่าไม่เคยงอนเลยปิงไม่งอนเลย
อืม
หรือปิงงอนแต่มีนไม่รู้ตัว
เออ
ไม่ก็ไม่
ไม่งอนอยู่แล้ว
ใช่
หรือว่ามีนตามใจเขาปล่อยไหลเขาไปเลยเจอคือถ้าปิงอยากจอยอะไรก็เต็มที่
ปล่อย ปล่อยไหล
ได้เลย
ปล่อยแหละ
ปล่อยไหล
เออ
คือแบบว่าเอาเต็มที่เลย
มั้งครับ ใช่ก็ทำอะไรทำเลย
น้องไม่เอาแต่ใจใช่ไหม
กันตลอด
อืมแต่นะ
ใส่หัวนี่คือไม่ยอมรับหรือว่าไม่ใช่
ไม่ครับ
ไม่คือ
เออ
ไม่ไม่อะไรนะไม่
ไม่เอาแต่ใจใช่ไหม
ใช่ไม่เอาแต่ใจใช่
อ๋อนึกว่าไม่ปฏิเสธ
อ๋อเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เอาละฮะ
เออ สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากว่าเราจะได้ดูผลงานคู่เมื่อไหร่ที่เมื่ออาทิตย์ที่เราถามไปอาทิตย์นี้บอกชื่อเรื่องได้ยัง
อ๋อ ก็
อัปเดตอัปเดต
อัปเดต
อ่า
เออ
ก็ยังไม่มีอัปเดตครับผมก็ยังมีวางแผนไว้อยู่ครับตอนนี้
อย่าเลิกลักสิ
ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งครับยังไม่มีอะไรแบบเป็นทางการขนาดนั้น
โอเคแล้วก็ตอนนี้มี photobook ของเรา มาขายนะครับ ก็ชื่อว่า Our Area มีนปิงนะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยขายไปแล้ว
ครับผม
แล้วก็จะขายถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ซื้อได้ทาง Ticket Melon นะครับ
ครับ
อยากให้ spoil นิดนึงว่ามันพิเศษยังไงในเล่มถ้าเปิดมาแล้วมันจะเจออะไร
คอน เซ็ปต์ยังไงบ้าง
คือมันเป็นรูปที่แบบเหมือนเราไปเพิ่งไปถ่ายมาด้วย แล้วก็ มันมีรูปบางรูปที่เหมือน เราไม่เคยเอาออกมาให้ทุกคนดู ใช่อยู่ในนั้นเยอะ
ใช่
แล้วก็ถ้าซื้อก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้น fansign ด้วยนะครับ
แต่ต้องซื้อแบบเป็นเซตนะครับ
ใช่ครับใช่ครับต้องซื้อมาเป็นเซต
ต้องซื้อแบบเป็นเซตถึงจะได้ลุ้นทั้ง 4ภาคแฟนซาย
อันนี้ อันนี้มีคนได้ของหรือยังคะมีคนได้เห็น
ตอนนี้ pre อยู่ครับ
อ๋อพีอยู่
ใช่ตอนนี้ฟรีอยู่
ใช่ pre อยู่
แต่ว่าพิเศษแน่ๆพลาดไม่ได้เด็ดขาด
พิเศษแน่นอนครับผม พลาดไม่ได้ครับผม
เพราะว่า
เพราะแต่รูปนี้คือมี moment ดีๆแล้วก็มีทั้งความน่ารักความเท่อยู่ในตัวแล้วก็อาจจะเป็นแบบ
เพื่อให้ข่าว
ไงบรรยากาศคือดีมากครับ
ใช่แล้วก็โชว์แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันด้วยครับ
ใช่ครับ
เราพีถึงเมื่อไหร่คะรับ
30มิถุนายนนี้ครับใช่
สิ้นเดือนนี้ครับ
เราเตรียมพีแจกจ่ายเองยังคะ พีไปแจกจ่ายเองเปล่าเราอะ
อ๋อ
พีเองด้วยว่า
fansign ครับ
ไม่เราอะ
สี่ภาค
โอ้เป็นสี่ภาคเลย
สี่ภาคเลยครับ
เราตอบคนละคำถามใช่ป่ะ
ไม่พี่ถามว่าเราอะสั่งเก็บสั่งไหม
หมายถึงว่าเราจะซื้อเก็บไว้เองหรือเปล่าเพื่อกระตุ้นยอด
อ๋อเราซื้อ
อ๋อนึกว่าซื้อแล้วก็ เอาไปแจกจ่ายเอง
<laughs>
อ่ะโอเคโอเค
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะค่ะ insert ค่ะ
โอเคค่ะ